โอเคมาแล้ว มาแล้วค่ะ วันนี้มาเจอกันเร็วหน่อยนะคะ ก็มาให้กำลังใจทุกคนใครที่ติดตามรัฐอยู่ในปรับลุครับทรัพย์ ก็มาเจอกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากแบ่งปันกดแชร์กดไลค์นะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสวยดีค่ะ
สวัสดี
โอเค ภาพสวยวันนี้สีน้ำเงินสดใสนะคะ ช่วงนี้เราจะใส่เป็นสีน้ำเงินสีชมพู สีที่แบบว่าเป็นโทนเย็น ให้เป็นเรื่องของโทนเย็นเดี๋ยวนี้จะมาให้เทคนิคในการเขียนคิ้วยังไงให้สวยนะมีคนเข้ามาถามรัฐหลายคน ที่รัฐเห็นแล้วแบบว่า
สวยสตรอง
การเขียนคิ้ว แล้วมันยังทำให้คุณยังไม่สวยแบบเต็มที่อ่ะก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าเป็นเทคนิคเคล็ดลับ มันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่สามารถเอาไปปรับใช้และทำให้คุณดูสวยมากขึ้น สวยสวยเต็มพิกัดวันนี้ให้เรื่องของสวยสตรองปรับลุครับทรัพย์สวยอย่างเข้มแข็งแข็งแรงไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไร หรือเจอกับอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตและบอกเลยนะว่าลุกขึ้นมาแต่งสวยลุกขึ้นมาทำตัวเองให้แข็งแรงลุกขึ้นมาทำตัวเองให้เข้มแข็งและสตรองกับสิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วก้าวผ่านสิ่งนั้นถ้าคุณเคยประสบความสำเร็จและมันมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มาบั่นทอนหรืออุปสรรคปัญหาอย่าท้อค่ะมาฟังรัฐในคลิปนี้นะคะใครที่เข้ามาก็ขอให้ได้รับพลังบวกๆและเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ เข้ามาแล้วฝากแบ่งปันกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะ ระหว่างรอเพื่อนนะคะใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข แล้วขอแชร์ก่อนนะคะ สวยอย่างเข้มแข็งแข็งแรงไม่ว่าวันนี้คุณแล้วแต่ โอเค เดี๋ยวนะ วันนี้ไลฟ์ใน เพจแล้วเข้ามาเห็นหลายคนแล้วนะคะรู้สึกจะแชร์ในเพจไม่ได้อะต้องออกไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะ มีใครแชร์ เดี๋ยวสักครู่นะคะแล้วขอแชร์ของตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะ
ก็ไปดูหน้าเฟซแล้วแชร์
โอเค ใครเข้ามาแล้วฝากแบ่งปันกดแชร์กดไลค์ให้รัฐนิดนึงนะคะ แบ่งปันกดแชร์กดไลค์กันหน่อยนะจ๊ะเศรษฐีใจดีทุกคนเลยวันนี้มาให้เรื่องของความเข้มแข็งความสตรองทำอย่างไรมาปรับลุครับทรัพย์ปรับกายปรับใจให้เกิดความเข้มแข็งสวัสดีคุณโคซังยีนะคะสวัสดีคุณภาวิกานะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาติดตามรัฐนะคะ ฝากแบ่งปันสักครู่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็มีพลังดีๆมาฝากทุกคนนะคะมีความสุขมีพลังบวกๆมีพลังใจมีพลังความสวยความสตรองแล้วก็ความมั่นใจมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างรัฐจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอกับเรื่องราวเหตุการณ์สิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งนั้นกำลังส่งคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมเสมอๆนะคะขอให้เราทำความเข้าใจแล้วก็ ยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและคุณก็จะไปสู่ความสำเร็จที่มันรอคุณอยู่ข้างหน้า โอเค ก็สวัสดีนะคะ เจอกันในปรับลุครับทรัพย์อรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีเพราะฉันสวยเลยมากอยู่ในเพจปรับลุครับทรัพย์บายรัตตินันนะคะวันนี้ก็เจอกันในเรื่องของหัวข้อการให้กำลังใจ ขอบคุณลูก เรียกว่า FC เนาะหรือผู้ติดตามทุกๆท่านนะที่เข้ามาติดตามรัฐในเพจของปรับลุครับทรัพย์แล้วก็มีข้อความเขียนเข้ามาหารัฐเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้รัฐ ก็มีหลายๆท่านที่รัฐยังไม่ได้ติดต่อกลับไปเดี๋ยวรัฐจะติดต่อกลับไปนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็ไล่ค่อยๆทยอยตอบให้หลายๆคนอยู่นะคะก็เดี๋ยวเราจะโทรหาทุกท่านที่ทิ้งเบอร์ไว้อยู่นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราจะบอกว่าวันนี้ที่สิ่งที่ทุกคนมาติดตามรัฐแล้วก็อยากปรับลุคเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะ รัฐจะบอกลุคหรือบุคลิกภาพมันเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่ที่ไหนและไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรจำไว้เสมอว่า สวยสตรองความสวยจะทำให้คุณมีพลังความสวยจะทำให้คุณ เข้มแข็งและจะทำให้คุณมีไอเดียในการที่จะประกอบสัมมาอาชีพหรือสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้แบบ ที่คุณคิดไม่ถึงเพราะฉะนั้น จงให้เกียรติตัวคุณเองลุกขึ้นมาแต่งตัวลุกขึ้นมาให้พลังใจตัวเองลุกขึ้นมาทำตัวเองให้มีความเข้มแข็งและเกิดความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นศรัทธากลับมาเป็นคนเก่งอีกครั้งหนึ่งที่คุณเคยเก่ง แม้ว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรนะคะมีหลายๆท่านที่เขียนเข้ามาแล้วก็ขอ เป็นกำลังใจให้น้องท่านหนึ่งที่ให้น้องท่านหนึ่งนะที่เราได้คุยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าวันนี้เราจะบอกว่าในชีวิตของมนุษย์เราค่ะกว่าที่เราจะมาประสบความสำเร็จหรือกว่าที่เราจะก้าวผ่านอุปสรรค คนทุกคนน่ะเคยผ่านช่วงของการ ล้มลุกคลุกคลานปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่ปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตค่ะกำลังให้บทเรียนในการทำให้เราเข้มแข็งทำให้เราเกิดความสตรองทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ดีกว่าเดิม จำไว้นะว่าสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นกับรัฐแล้วแล้ววันนี้รัฐก็ออกมาเป็นคนหนึ่งที่มีความเข้มแข็งเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นในการแต่งตัวในการให้เกียรติตัวเองแล้วก็ทำธุรกิจการงานให้ประสบความสำเร็จกลับมาเป็นตัวเราที่มีอานุภาพและมีเงินมีทองอีกครั้งหนึ่งจากการสร้างเพจนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเพจนี้ขอให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนหรือผู้ชายทุกคนก็ได้ค่ะใครก็แล้วแต่ที่ต้องการกำลังใจ นั้นหัวข้อวันนี้เราให้เรื่องของ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ จงกลับมาที่หัวใจของตัวคุณเองก่อนสิ่งที่จะทำให้คุณกลับมาเข้มแข็งได้กลับมาสู้กับปัญหาได้ กลับมาอยู่กับตัวคุณเองก่อนกลับมาอยู่กับตัวเราลมหายใจของเราอ่ะให้ได้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าวันนี้เรามีแต่ความอ่อนแอก็คือเราวิ่ง ออกไปข้างนอกเรามองไปที่คนสำเร็จเรามองไปที่ปัญหาหรือมองไปที่คนที่กำลังรู้สึกว่าทำร้ายเราอยู่คุณจะยิ่งรู้สึกท้อแต่เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐอยากให้คุณกลับมาอยู่กับตัวคุณเองพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเริ่มที่จะทำตัวเองใหม่แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นให้มันดีกว่าเดิมแล้วเราจะไม่กลับมาเรียกว่าตกล่องน้ำเดิมและเป็นแบบนี้อีกในชีวิตเพราะฉะนั้น วันนี้ขอให้คนทุกคนนะ จงมีพลังใจรัฐเป็นคนหนึ่งนะที่ให้พลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะลุกขึ้นมาทำตัวให้สวยงามลุกขึ้นมาแต่งตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้นและลุกขึ้นมาทำอะไรอีกสักครั้งหนึ่งอย่าจมกับความทุกข์ แล้วก็ยอมแพ้กับสิ่งที่มันเป็นอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้พลังใจคนทุกคนที่กำลังรู้สึกท้อและกำลังรู้สึกว่าไม่มีพลังใจขอให้พลังใจของรัฐ จงเป็นพลังที่เสริมให้คุณมีพลังใจและคุณลุกขึ้นมาทำอะไรอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็วันนี้ให้พลังใจในเรื่องของ ก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาสวัสดีค่ะคุณโคสังยีสบายนี้นะคะ คุณอาจารย์พวิกาบอกว่าจริงค่ะ บุคลิก ดีมีชัยไปทุกเรื่องอันนี้เป็นเรื่องจริงอ่ะเพราะว่าเราจะบอกว่าหลายๆครั้งในบางครั้งอ่ะที่เรา รู้สึกแย่รู้สึกท้อแท้แล้วเราก็ไม่อยากจะทำอะไรอ่ะเราจะบอกว่าบางทีมันมีโอกาสดีๆมาให้เราแต่วันนั้นเราไม่พร้อมโอกาสนั้นก็ผ่านหน้าเราไปอันนี้รัฐเจอกับตัวเองนะคะนั้นสิ่งที่รัฐลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดูดีทำตัวเองให้ดูสวยแล้วก็ดูแลรักษาใจตัวเองให้เกิดความเข้มแข็งรัฐจึงได้รับโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งกลับมาแก้ไขสิ่งที่มันเคยผิดพลาดหรือสิ่งที่มันเคยล้มเหลวไปแล้วและกลับมาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จจากการปรับลุคตัวเองปรับกายตัวเองปรับใจตัวเองและดึงความสามารถที่มีอยู่ออกมาใช้และสร้างเป็นเม็ดเงินอีกครั้งหนึ่งนั่นคือกลวิธีของการลุกขึ้นมาสตรองแบบเข้มแข็งสตรองอย่างมีความสุขสตรองอย่างมีคุณภาพแล้วก็สวยสง่าในทุกๆที่เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ที่ไหน เจอกับอะไรตื่นเช้ามาสิ่งที่ดูแลใจตัวเองแล้วก็คือการอยู่กับลมหายใจหรือทำอะไรก็แล้วแต่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิตัวนี้จะทำให้ใจคุณเกิดความสุขแล้วพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่คุณเจอว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร และค่อยๆแก้ไข แล้วลุกขึ้นมาแต่งตัวเองให้สวย แล้วคิดว่าคุณจะต้องสร้างรายได้เพื่อมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมขอให้คิดแบบนี้ทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มมีพลังใจเริ่มมีความสุขเริ่มสนุก เพราะปัญหาจะถูกค่อยๆถูกแก้ไข ถ้าคุณมีสติถ้าคุณมีความเข้มแข็ง และมันจะถูกแก้ไขด้วยตัวคุณเองอันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งสำหรับเพื่อนทุกคนนะที่ มีปัญหาเรารู้สึกว่าเราท้อแท้ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นที่หัวใจของคุณก่อนเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรเยอะแยะอย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าเพิ่งไปทำอะไรเพราะว่ารัฐเคยรัฐต้องบอกก่อนนะว่าเวลาที่เรารู้สึก ว่าเรากำลังไขว่คว้าอะไรบางอย่างในขณะที่จิตใจเรายังไม่เข้มแข็งพอคุณจะพบกับความล้มเหลวคุณจะพบกับความผิดหวังซ้ำอีกครั้งซ้ำๆเดิมๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดวงมันเป็นแบบนี้ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ ใจมันยังไม่พร้อมมันจึงยังทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าวันนี้จิตใจคุณพร้อมแล้วอ่ะคุณจะสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรได้ง่ายๆอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ดูแลหัวใจของคุณก่อน ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดูดีก่อนลุกขึ้นมาให้ความเชื่อมั่นตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างคุณจะสร้างได้สวัสดีคุณตั้ม และคุณจะสามารถกลับมาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนที่กำลังรู้สึกท้อขอให้พลังนี้ไปอยู่กับคุณสถิตในใจของคุณและเป็นคนหนึ่งที่มีความเข้มแข็งนะคะก็สิ่งที่สำคัญก็คือวันนี้รัฐลุกขึ้นมาแต่งตัวทำหน้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมรัฐยังคงให้ความคอนเซปต์ของสวยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าก็คือ head to toe เนาะหัวจรดปลายเท้าคุณจะต้องดูดีเสมอและดูดีตลอดไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนเพราะฉะนั้น มันมีหลายๆครั้งอะที่รัฐ เราต้องบอกว่าเวลาที่โอกาสจะเข้ามา บางทีไม่ได้ตั้งใจโอกาสดีๆก็เข้ามา บางทีไม่ได้รู้สึกว่า จะได้รับโอกาสอะไรด้วยซ้ำหรือจะมีเรื่องดีๆด้วยซ้ำแต่เพียงแต่เรามีความสุขในตัวเราเองเรามีความสนุกในการทำงานของเราแล้วก็เรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังยึดถือหรือทำอยู่ ก็มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ อย่างที่คุณไม่เคยคิดหรือคิดไม่ถึงแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่โอกาสนั้นมาคุณจะต้องพร้อมรับมันตลอดเวลาคือการปรับลุคของคุณการแต่งตัวของคุณคุณจะต้องพร้อมที่ดูดีเป็นคนน่าเชื่อถือและคนที่หยิบยื่นโอกาสนั้นน่ะเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นคนหนึ่งที่เขาอยากจะ คุยธุระหรือดีลธุรกิจกับคุณอยากร่วมธุรกิจกับคุณอยากสนทนากับคุณนั่นก็คือบุคลิกภาพของตัวคุณเอง และ มนุษย์ทุกคนมีปัญหาหมด แต่คุณจะทำยังไงกับปัญหาเหล่านั้น คุณจะต้องแก้ไข ทุกอย่าง ด้วยตัวคุณเองแต่ต้องทำทีละอย่างนะคะเพราะฉะนั้นจงแก้ไขที่บุคลิกตัวเราก่อนแล้วคุณจะได้รับโอกาสและเมื่อคุณได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆคุณก็จะเริ่มไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันลุงลังในชีวิตแบบง่ายๆอันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่รัฐทำแล้วรัฐก็ได้รับโอกาสนั้นก็เพื่อนๆใครที่ดูรัฐอยู่ก็ลองเอาไปทำดูนะคะแล้วคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่สวยสตรองแล้วก็ ปรับลุครับทรัพย์ได้อย่างที่รัฐบอกคุณนะคะก็วันนี้รัฐมีเคล็ดลับในการที่แต่งหน้ามีหลายท่านที่ส่งรูปมาให้รัฐดูก็คือรัฐจะบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาแล้วก็อยากแบบแต่งตัวอยากปรับลุคอะไรบ้างที่ควรจะปรับแล้วจะว่ามีหลายๆท่านที่รัฐเห็นนะสิ่งแรกที่เป็นอยู่ก็คือรัฐเห็นหลายๆท่านเขียนคิ้วของท่านนะแล้วจะบอกว่าคิ้วเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นคานหรือเป็นหลังคาหรือเป็นโง่เฮงที่สำคัญบนใบหน้าของเราเพราะฉะนั้นมันเป็นโง่เฮงหนึ่งที่จะทำให้คุณรับทรัพย์จับเงินได้และเป็นอีกโง่เฮงหนึ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ เรียกว่าเป็นบุคลิกผู้นำได้นั้นคิ้วจะต้องสวยทุกๆครั้งหลายๆคนที่รัฐเห็น เขียนคิ้วแล้วจะบอกแนะนำเคล็ดลับในการเขียนคิ้วนะว่าคิ้วนะอย่าห่างหลายๆคนที่หัวคิ้วห่างเกินไปอ่ะมันจะทำให้คุณอ่ะโอกาสในการทำธุรกิจหรืออะไรเนี่ยมันจะพลาด มันจะไม่ได้รับโอกาสนั้นเพราะฉะนั้นการเขียนคิ้วบุคลิกที่ทำให้คุณดูดีและดูโดดเด่นและดูสวยในแบบ ที่มองมาแล้วสวยก็คือลองเอา2นิ้วของคุณมาวัดตรงระหว่างความห่างของคิ้วอ่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับเป็นโง่เฮงของการเขียนคิ้วความได้องศาที่ถูกต้องและ ดูดีแล้วก็ทำให้คุณดูสวยนะคะ
คุณแอนกับนัทเขาแชร์
ขอบคุณคุณแอนค่ะมาดามแอนนะคะก็น้ำหอมมาดามแอนวันนี้ก็ยอดขายระเบิดระเบ้อนะเป็นน้ำหอมเขาเรียกว่าพลังของประจำวันวันนี้ก็มีคนซื้อไปเป็น 10-20 ขวดเลยนะรัฐก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ เป็นลูกค้าของมาดามแอนก็ขอบคุณมาดามแอนมากก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะก็ของหอมๆงั้น อันนี้ค่ะโง่เฮง
นัทก็เข้ามา
น้องนัทสวัสดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะน้องนัทนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะขอให้คุณเวลาเขียนคิ้วให้เอา2นิ้วอ่ะ2นิ้วของตัวคุณเองเนี่ยวัดระหว่างความห่างของคิ้วคุณอ่ะ ความห่างไม่เกินนี้นะถ้า2นิ้วมาปุ๊บแล้วคิ้วหัวคิ้วคุณมันห่างคุณจะต้องเขียนเข้ามาให้มันชิดให้มันชน แต่อย่าชิดกันจนแบบว่ามันไม่มีช่องว่างเพราะนั้นตรงนี้มันเป็นช่องของ โง่เฮงตามอายุเพราะนั้นเอา2นิ้ววัดความห่างของระหว่างคิ้วสองข้างแล้วใช้นิ้วสมมติว่าคุณจะดูว่าแล้วความยาวของคิ้วล่ะจะอยู่ตรงไหน1เอาห่างมือวางแค่นี้นิ้วเนี้ยวางตรงกลาง นี่อีกนิ้วนึงวางตรงกลางและนิ้วนึงมาที่หางตาของคุณอ่ะ มันก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางของตัวคุณเองพอดีเห็นไหมคะว่าถ้า2นิ้วมาปุ๊บอยู่นี้หางตาจะอยู่ตรงนี้คิ้วจะอยู่ประมาณนี้ค่ะอย่ายาวเกินไปอย่าสั้นเกินไปมีบางคนเขียนคิ้วหางคิ้วอยู่แค่เนี้ย คือมันสั้นมากพอสั้นมากแล้วทำให้โง่เฮงคุณน่ะมันดูไม่ balance มันดูไม่สวยแล้วมันดูไม่ smooth และกรอบหน้าคุณเลยดูแล้ว ดูเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง2นิ้ววัด แล้ว1นิ้ววางนี้มาแค่นี้ค่ะ แล้วคุณจะได้ระหว่างคิ้วที่พอดีพอเหมาะพอเจาะและการเขียนคิ้วที่ดีก็คืออยากให้เขียนคิ้วแล้วมี curve นิดนึงค่ะการมี curve จะทำให้โง่เฮงหน้าของคุณน่ะมันดูมีสัดส่วนที่ยกขึ้นตาไม่ตกมีหลายคนที่เขียนคิ้วตรงๆอ่ะลองเปลี่ยนดูนะให้มันดูมี curve นิดนึงตามรูปของกระดูกตรงนี้มันจะมีกระดูกโครงหน้าของคุณน่ะให้วาดคิ้วไปไง ขีดเส้นล่างไปปุ๊บให้ขึ้นไปข้างบนปุ๊บตวัดลงมาแล้วก็เขียนตรงนี้ตรงกลางลงมาปุ๊บแล้วก็ใช้ดินสอค่อยๆไล่อย่าเขียนจนแบบว่าเป็นแท่ง อย่างเงี้ยฮะนั่นวิธีการเขียนคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาติอย่าลืมนะ2นิ้ววัดความห่างหัวคิ้ว แล้วก็หางคิ้ว สองข้างคุณก็จะได้คิ้วที่ได้พอดีพอดีอ่ะ
ตั้มบอกว่าแชร์แล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณตั้มเห็นไหมคะว่าอันนี้ค่ะมันคือโง่เฮงคิ้วของนางพญา เนี่ยคุณจะได้คิ้วนางพญาแบบง่ายๆเลยแบบนี้นะคะอันนี้ตรงกลางแล้ววัดไปเลยปุ๊บ ปึ๊บ2นิ้วก็คือความห่างเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะแล้วหน้าคุณจะได้สัดส่วนที่ดีดูดีดูมีสัดส่วนใบหน้าที่คิ้วจมูกตา โหนกแก้มคือซับอันนี้คือซับนะคะแล้วจะบอกก่อนว่าหลายๆคนนะจะบอกว่าแก้มเนี่ยอย่าให้ตกอย่าให้โหนกแก้มตกเมื่อไหร่ที่โหนกแก้มมันตกคุณต้องไปหาอะไรมาช่วยทำให้หน้าคุณอ่ะมันยกขึ้นอันนี้เป็นโง่เฮงของรับทรัพย์คิ้วรับทรัพย์โหนกแก้มเป็นตัว ดึงดูดความมั่งคั่งใครที่มีโหนกแก้มบอกเลยนะว่าคุณจะรวยเพราะฉะนั้น แก้มเนี่ยอย่าให้แก้มตกอย่าให้หน้าย้วยคุณต้องทำให้หน้าคุณดูยกกระชับเสมอนั่นคือโง่เฮงของ มังกรหรือโง่เฮงของนางพญาที่จะรับทรัพย์หน้าผากให้เปิดหน้าผาก หน้าผากคิ้วจมูกแก้มตาปากคางเพราะฉะนั้นใบหน้าจะต้องได้รับสัดส่วนคือคิ้วจมูกตาแก้ม
คุณนิพาพรก็มา
คางปาก คุณนิพาพรสวัสดีค่ะปากเขียนให้ได้รูปหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยปากคุณเขียนตามรูปปากเลยค่ะปากอิ่มเอิบดูมีกินมีใช้ใช้ยังไงก็ไม่หมดอันนี้ให้เคล็ดลับเรื่องปากนะแล้วเป็นคนเป็นรูปปากกระจับนะแต่ช่วงนี้คือดัดฟันพอมันดึงไปดึงมาปากมันจะโยนิดนึง ก็จะให้เขียนรูปปากให้เป็นรูปกระจับนิดนึงอ่ะทำไมต้องมีรูปกระจับคุณรู้ไหมคะว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของทรัพย์ร่องตรงนี้ ถ้าคนที่มีร่องอันเนี้ย เขาเรียกว่ามีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนั้นเขียนปากให้มีร่องและทำให้มันเป็นตรงนี้มันเป็นรูปปากของคุณให้ดูสวยนั้นหน้าคือโง่เฮงคิ้วคือคานหรือหลังคาคือความแบบบรรเจิดในใบหน้าของคุณมันนั้นคุณจะต้องหน้าผากคิ้วตาแก้มปากคางจะต้องให้มัน balance กันเพราะนั้นใครที่มีใบหน้าที่แบบเฮ้ยใบหน้าเราคุณต้องดูแลจัดการนะไม่ใช่ปล่อยแบบมีริ้วรอยมีร่องแก้มมีตีนกาแล้วใบหน้าของเราอ่ะมันเกิดความยับคิ้วตก ร่องแก้มหรือร่องน้ำหมากอะไรเงี้ยเยอะๆมันจะทำให้ชีวิตเรามีปัญหาการเงินสะดุดอันนี้ไม่ได้บอกว่าศาสตร์ความสวยมันไม่ได้แค่ความสวยนะแต่มันเป็นโง่เฮงทั้งหมด ริ้วรอยร่องแก้มตีนกาการเขียนคิ้วอย่าให้คิ้วตกคิ้วต้องยก รับทรัพย์ทรัพย์เข้ามาปึ้งปึ้งปึ้งรับได้หมดเห็นไหมว่าสิ่งที่รัฐทำก็คือโง่เฮงรัฐจะเปิดรับทรัพย์ โหนกแก้มรัฐจะมีตัวช่วยทำให้หน้ารัฐยกเสมอ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งตีนกาจะไม่เกาะที่หางตา ถึงอายุจะมากแต่รัฐจะดูแลเรื่องของการดูแลใส่ใจสุขภาพและแก้ไขเรื่องของโง่เฮงตลอดเวลานะคะคางต้องมีคางอันนี้ไม่ได้ฉีดแต่ว่าเราเป็นคนมีคางทำให้เรามีคางเสมอเห็นไหมคะว่า รูปหน้าเป็นเรื่องที่สำคัญบุคลิกภาพโหงวเฮ้งสิ่งต่างๆมันจะเสริมคุณในเรื่องทรัพย์เรื่องของการทำมาหากินเพราะฉะนั้นใครที่ ปิดหน้าหรือมีผมหน้าผากปิดหน้าผากแล้วจะบอกว่าคุณลองเปิดหน้าดูนะการเปิดหน้าเนี่ยคือการรับทรัพย์ถ้าหน้าผากคุณไม่ได้เป็นคนที่หน้าผากกว้างจนคุณรู้สึกว่ามันกว้างจนเกินไปอย่างรัดอย่างเงี้ยอันนี้เปิดหน้าได้แล้วเปิดหน้าแล้วโง่เฮงหน้าคุณมันจะดูสว่างมันจะดูสวย หน้าผากคิ้วโหนกแก้มจมูกปากคางคือทรัพย์อันอุดมสมบูรณ์เข้ามาแล้วมีเก็บมีกินมีใช้ล่องปากเขียนปากซะอย่าทำปากแบบเขียนแบบ กลมๆอ่ะอันเป็นเทคนิคนึงนะว่าถ้าคุณไม่มีร่องตอนนี้เรียกว่าทรัพย์ไหลเข้า เหมือนปากมังกรค่ะคุณจะมีกินมีใช้ไปตลอดอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับทุกคนที่เฮ้ยทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องเขียนคิ้วทำไมต้องทำหน้าตาเราให้ดูดีมันคือโง่เฮงเรื่องของการรับทรัพย์ ปรับลุครับทรัพย์ไม่แค่ปรับแค่สวยปรับใจให้เข้มแข็งแข็งแรงเป็นนักสู้ปรับใบหน้าของเราให้เป็นใบหน้าของ เป็นเหมือนทองเฮาอะที่มันจะดูพร้อมรับสิ่งดีๆเสมอและดูสวยเสมอดูมีพลังอำนาจเสมอแล้วก็ดูมีความเชื่อมั่นส่งพลังความเชื่อมั่นออกมาจากหัวใจแล้วมันจะมาที่แววตาผิวหน้าใบ ผิวหน้าของคุณและเวลาที่คุณพูดนั่นคือเป็นบุคลิกภาพที่คนทุกคนสามารถทำได้นะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่อง ฝ้ากระตีนกาอย่างเงี้ยคุณต้องจัดการเรื่องเหล่านี้เพราะนั่นคือทำให้การเงินคุณสะดุดทำให้ชีวิต ทุกอย่างเกิดความ สะดุดและมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นชีวิตการงานการเงินเพื่อนฝูงความรัก ทุกอย่างโง่เฮงอยู่ที่บนใบหน้าของคุณทั้งหมดนั้นวันนี้คุณลองส่องกระจกว่าใบหน้าคุณมีปัญหาอะไรบ้าง ตีนกาทำให้คุณสะดุดเรื่องการเงินนะคะโง่เฮงแก้มโหนกแก้มเนี่ยทำให้คุณเก็บเงินไม่อยู่ถ้าคุณปล่อยให้แก้มมันย้วยหรือมันตกมากเกินไปคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เก็บเงินไม่อยู่คือได้มาเสียไปได้มาเสียไปแต่ถ้าวันนี้โหนกแก้มคุณเป็นคนมีโหนกแก้มแล้วเป็นคนนี้แล้วจะบอกว่าโง่เฮงโหนกแก้มเนี่ยแต่ ยังไงก็รวยยังไงก็มีทรัพย์ยังไงก็อู่จี้ยังไงก็มีทรัพย์นั้นคาง
คุณปิยมนเข้ามา
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งปิยมนสวัสดีค่ะจงมีคางดูแลเรื่องคาง อันเนี้ย มีทรัพย์ มีกินมีใช้และล่องปากเงินทองไหลมาไม่ขาดสายเห็นไหมว่าทุกอย่างที่รัฐให้ล้วนเป็นเรื่องของการปรับไม่ว่ามันจะเป็นบุคลิกภาพหรือเป็นโง่เฮงมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันทำแล้วมันเสริมบุคลิกภาพเสริมธุรกิจการงานเสริมตัวเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมใครที่กำลังจิตตกใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้ไปดูนะคิ้วคุณจะตกคิ้วตกตาตกหน้าตกหน้าย้วยทุกอย่างมันจะลงหมดเลยเพราะนั้นคุณจะต้องดันมันขึ้นยกมันขึ้นทำให้มันดูดีขึ้นทำให้มันดูสวยขึ้นทำให้มันเกิดพลังจากตัวของคุณเองแล้วสุดท้ายคุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถกลับมา เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ด้วยการสร้างความสวยการปรับลุคการปรับโงเ่เฮงของคุณให้ดูดีขึ้นแบบง่ายๆเลยเอาทักเอาลัก แล้วบอกเอาวิธีการอะไรไปใช้เลยนะไปดูหน้าของตัวเองว่าวันนี้โงเ่เฮงคุณเป็นยังไง อันนี้รัฐให้ดูของรัฐเลยนะว่ารัฐดูแลเรื่องโงเ่เฮงผิวหน้า ดูแลทั้งหมดหน้าผากเปิดค่ะ คิ้วเขียนซะ ความห่างอย่าลืมนะคะ2 นิ้วพอ ความกว้าง เห็นไหมคะห่างตา อยู่ตรงนี้ก็วัดง่ายๆเลยอันนี้ไว้ตรงกลางปุ๊บพออีกนิดนึงก็มาแค่นี้คุณก็จะเห็นว่าหางคิ้วนะมันก็ควรจะอยู่ประมาณนี้ไม่ใช่แบบห่างจนเกินไปหรือสั้นจนเกินไปมันจะทำให้คิ้วสั้นเกินไปบางทีติดต่อประสานงานอะไรอะ คนจะผิดคำพูดกับเราแล้วมันไม่ได้ดังที่เราคิด คนชอบโกหกเรา คนคิ้วสั้นนะไปดูนะไปเติมหางคิ้วส่วนตรงนี้มันทำให้เรา ตรงนี้ทำอะไรแล้วไปไม่สุด เขียนให้มันถึงตรงนี้แหละหัวตาเนี่ยคิ้วก็คือหัวตาเพราะว่าเนี่ยขนคิ้วแล้วก็อยู่ตรงนี้นั้นมันเป็นปกติธรรมชาติของมนุษย์ที่คิ้วมันจะอยู่ตรงนี้ที่ไม่ชิดจนเกินไปไม่ห่างจนเกินไปคิ้วไม่สั้นจนเกินไปคิ้วต้องเป็นคิ้วหงส์ที่ดูแล้วหน้าคุณมีความสง่ามีความสวยนะคะแล้วก็ตาเขียนให้ได้รูปได้เบ้า นั่นคือหลักการในการแต่งหน้าไม่ใช่แค่ สักแต่ว่าแต่งแต่งไปแต่แต่งไปเพื่ออะไรแต่งไปให้ตาเราดูยกขึ้นคิ้วดูสวยขึ้นโหนกแก้มดูมี ความสดใสมีพลัง จมูก มีอำนาจ ปากเป็นสิ่งที่คุณจะต้องพูดนั้นวาดปากให้สวยเวลาที่เราพูดคนมองมาที่ปากเขาเขาจะเพลิดเพลินในสิ่งที่คุณพูดเขาจะดูปากแล้วคุณเขาจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดสายตาคุณก็ต้องมีความมุ่งมั่นเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดให้จากหัวใจและสุดท้ายคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีพลังและสามารถทำอะไรก็ได้ให้ประสบความสำเร็จวันนี้ก็ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคนที่ จิตตกไปเขียนคิ้วใหม่ ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จทำหน้าตัวเองให้ดูดีให้ดูสวยให้ดูยกกระชับเป็นใบหน้าของคนที่มันพร้อมรับความมั่งคั่งร่ำรวยอะค่ะคนรวยจะดูใบหน้าสวยทุกคนดูมีพลังดูมีอำนาจดูมี ออร่า เพราะนั้นวันนี้ถ้าเราออร่าไม่ดีพลังงานไม่ดีมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่คุณคิดไม่ดี เปลี่ยนพลังความคิดของเราเพราะไม่ว่าคุณจะคิดลบหรือคิดบวกทำเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีคุณก็ต้องลงมือทำเหมือนกันคุณก็ต้องเสียเวลาคิดเหมือนกันเพราะนั้นจงคิดให้มันดีไปเลยทำให้มันดีไปเลยแล้วสุดท้ายคุณก็จะเป็นคนที่เพราะฉันสวยและรวยมากอยู่ในเพจปรับลุครับทรัพย์กับรัฐวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเอาไปทำดูนะใครที่รัฐยังไม่ได้ทักบ้างทักรัฐเข้ามานะ คุณอะไรคะเนี่ยคุณ
ปิยมูล
ชื่ออะไรนะเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย
คุณกุ๊กไก่
คุณกุ๊กไก่สวัสดีค่ะก็วันนี้ขอจบไลฟ์นี้เพียงนี้ถ้าไลฟ์นี้ดีฝาก แชร์ออกไปให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ได้เห็นนะคะได้ดูแล้วก็ไปปรับลุคตัวเองใครที่รู้สึกว่าให้หน้าฉันเป็นยังไงอยากให้รัฐดูก็เข้ามาใน inbox และส่งใบหน้ามาเดี๋ยวรัฐจะบอกให้ว่าคุณต้องปรับอะไรบ้างไม่ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวรัฐบอกให้ฟรีเขียนคิ้วทำหน้าแต่งหน้ายังไงเขียนตายังไงเขียนปากยังไงทำผมทรงอะไรนี่รัฐเลยนะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารัฐเป็นแชมป์ผมที่รัฐมีประสบการณ์มากกว่า30 ปีเพราะฉะนั้นรัฐจะรู้ว่าใบหน้าไหนทำผมทรงอะไรแล้วมัน work มันสวย และคุณจะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและกลับไปปรับลุคของคุณอย่างถูกต้องและมีความสุขสนุกในการใช้ชีวิตแล้วก็สวยบรรเจิดเลิศเลอในทุกๆวันนะก็วันนี้ขอจบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข
คุณไก่สวัสดี
ใครนะ
คุณไก่
คุณไก่สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะก็ขอให้ทุกคนนะเอาไปฟังดูใครเข้ามาทีหลังฟังให้จบ คุณผู้หญิงทุกคนฟังรัฐเข้ามาทีหลังฟังให้จบแล้วเอาไปทำดูแล้วคุณจะได้ลุคใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้พลังจิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมสุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จแบบสวยๆเลิศๆเชิดๆมีความสุข มีความสุขอะ รวยแล้วมันต้องสวยด้วยแต่ความสวยต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนจงสวยอย่างมีคุณค่าสวยอย่างสตรองก็ วันนี้อรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีพอฉันสวยและรวยมากอยู่ในเพจปรับลุครับทรัพย์บายรัตตินันค่ะบ๊ายบาย